อันนี้คือด้านหลังของศูนย์ปฏิบัติการ วิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์นะครับ ที่อยู่วิภาวดีนะครับ อันนี้ก็เป็นการก่อสร้าง เพิ่งเริ่มขึ้นก่อสร้างนะครับ ก็ข้างบนได้ไปหลายชั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นแนวด้านหลังนะครับ แนวด้านหลัง วันนี้วันที่ 15 สิงหาคมนะครับ หรือ 15 สิงหาคมเป็นวันอาทิตย์ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โควิดกำลังระบาดในประเทศไทยนะครับ ก็ทำให้คนงานก่อสร้างก็ พักงานไปหลายวันนะครับ เห็นว่าความคืบหน้าของงานก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ ห้องใหญ่ห้องโล่งห้องประชุมนะครับ นะฮะ เป็นอาคารศูนย์ปฏิบัติการวิทยุโทรทัศน์ ของกรมประชาสัมพันธ์ ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ พอสร้างเสร็จก็จะเป็นศูนย์ใหญ่ของ ในการทำวิทยุในการสื่อของรัฐนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย